สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 29 เดือน 9 ปี 2025 แจกฟรีค่ะ ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ วันนี้ 29 เอาแจกสิ้นเดือนไหมอะ29ยัง ถ้าใครอยากได้เยอะพรุ่งนี้นะ วันนี้จะแจกในวันจะแจกแบบปกติธรรมดาไปก่อน ถ้าใครอยากได้เยอะรอคลิปถัดไปก็น่าจะเป็นรอบวันที่1นะคะ ก็วันที่1ก็จะเป็นแจกในหลักร้อย แต่ว่าจะเป็นร้อยเท่าไหร่ก็ค่อยมาลุ้นกันอีกที วันนี้ก็เอา ปกติธรรมดาไปก่อน วันนี้เวลาที่สามารถกดส่งได้ก็คือ 22:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 29 ในวันนี้คือคำว่า อาทิตย์ มันไม่ได้ยากนะ มันเป็นคำที่เราใช้ปกติธรรมดาทุกวันอยู่แล้ว ก็ ไม่ได้ยาก ประมาณนี้นะคะ ใครทันก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ มี ที่ณตอนนี้นะที่พี่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นการดูซีรีส์แล้วได้เงิน ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ว่ามันได้เงินง่ายไง มันไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องทำอะไรเลยดูซีรีส์อย่างเดียวปัดปัดปัดไปก็ได้เงินแล้วก็ลองดูหน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ มันมีซีรีส์อัปเดตการถอนเงินอยู่ แล้วก็มีซีรีส์แนะนำอยู่ก็ลองไปดูนะคะ